บันเทิงสอนคุณธรรม ก่อนดูคลิปฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องบันเทิงสอนคุณธรรมนั่นนะสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง บันเทิงสอนคุณธรรม และวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชม มากิน บัวหิมะครับ นี่ครับบัวหิมะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ก่อนดู ฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องบันเทิงสอนคุณธรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Let's go เดี๋ยวผมจะกินนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ นี่ครับบัวหิมะ กินนะครับ กรอบนอก หวานนิดนิด perfect อร่อยมากครับท่านผู้ชม อร่อยมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปของบัวหิมะนะครับ ว่ามันเป็นยังไง สามารถกินสดๆได้เลยนะครับ เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปบัวหิมะกันเลย สำหรับนี้ก็มีแค่นี้นะครับ คลิปหน้า challenge หน้าผมจะมาทำคลิปหรือ challenge อะไร ฝากติดตามในช่องบันเทิงสอนคุณธรรมนั่นนะครับ แต่ก่อนลากันไปฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกระทืบไลค์เยอะๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อบัวหิมะไปสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ หรือสั่งซื้อตามตลาดนะครับ คลิปหน้าผมจะทำคลิปอะไรเราติดตามนะครับสวัสดีผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ในปัจจุบันอาหารการกินมีผลต่อสุขภาพนะครับ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมมากินผลไม้กันเยอะๆนะครับ